แนวทางดวงสวัสดีครับ วันนี้มาดูดวงความในใจ โดยรวมแบบรวมวันมีดังนี้ครับ ความในใจสำหรับผู้ที่เกิดในวัน อาทิตย์ ที่ 13 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ ในวันนี้จิตใจของคุณจะค่อนข้างสับสน และมีความคิดฟุ้งซ่านบางอย่างวงเวียนอยู่ข้างในลึกๆนะครับ อาจมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมในบางเรื่อง พลังงานที่เข้ามาในวันนี้ ดาวอาทิตย์ ประจำตัวคุณ อาจโคจรอยู่ในมุมที่ถูกทับซ้อนหรือทับด้วยดาวที่ให้โทษบางดวงทำให้ความมั่นใจในตัวเองที่มีอยู่เป็นทุนเดิมอาจจะลดลงไปบ้าง หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าความคิดเห็นของคุณไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรในวันนี้ สิ่งนี้จะกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกขุ่นมัวหรือน้อยใจลึกๆขึ้นมาได้ อิทธิพลของดาวแห่งอารมณ์และจิตใจ เช่นดาวจันทร์หรือดาวบางดวงที่มีผลต่ออารมณ์ อาจจะเข้ามามีบทบาททำให้คุณมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษ หรือคิดมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ปกติแล้ว คุณอาจจะมองข้ามไปยิ่งคุณเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองสูง เมื่อเจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับความรู้สึกเหล่านี้ก็จะยิ่งชัดเจนขึ้น ความรู้สึกไม่ชัดเจนในบางเรื่อง อาจมีประเด็นที่คุณยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ หรือกำลังรู้สึกคลุมเครือกับบางสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งเรื่องงานที่ยังไม่ลงตัวทำให้ในใจคุณยังคงมีความกังวลและต้องการความชัดเจน สิ่งที่ชาววันอาทิตย์อาจรู้สึกและคิดในวันนี้ ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือเรื่องที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง และเริ่มตั้งคำถามกับโชคชะตาหรือสิ่งต่างๆรอบตัว ฉันไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำและชอบที่จะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างในวันนี้ หากมีใครมามองข้ามความคิดเห็นของคุณ หรือไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณทำมันจะสร้างความรู้สึกไม่พอใจและน้อยใจในใจคุณได้ง่าย ฉันกำลังมองหาทางออกความชัดเจน มีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจคุณที่ยังไม่คลี่คลาย คุณกำลังพยายามคิดหาหนทางที่จะจัดการกับมัน หรือต้องการคำตอบที่ชัดเจนเพื่อที่จะก้าวต่อไป ฉันอยากจะพูด แต่คุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะระบายความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่ในใจออกมา แต่ก็อาจจะเลือกที่จะเก็บไว้ เพราะคิดว่าพูดไปก็อาจจะไม่มีใครเข้าใจหรือกลัวว่าจะสร้างความขัดแย้ง ความรู้สึกโดดเดี่ยวภายใน แม้คุณจะเป็นคนที่ดูแข็งแกร่งภายนอกแต่ในวันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนต้องแบกรับบางสิ่งบางอย่างไว้คนเดียว และอาจรู้สึกโดดเดี่ยวภายในใจอยู่บ้าง คำแนะนำสำหรับความในใจในวันนี้ ให้เวลาตัวเองได้รู้สึก อย่ากดดันตัวเองว่าต้องเข้มแข็งตลอดเวลาอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงอารมณ์เหล่านั้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความกังวลความน้อยใจหรือความสับสน ระบายความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจ หากเป็นไปได้ลองพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทคนในครอบครัว หรือคนรักการได้ระบายออกมาจะช่วยให้คุณรู้สึกโล่งขึ้นได้มาก หาอะไรทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ หากความคิดวงเวียนมากเกินไปลองหาอะไรที่สร้างสรรค์ทำเช่น ออกกำลังกายฟังเพลงอ่านหนังสือ หรือทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อช่วยให้จิตใจสงบขึ้น มองหาข้อดีในสถานการณ์ ลองพยายามมองหาแง่บวก หรือบทเรียนจากสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เพื่อเปลี่ยนมุมมองจากความกังวลเป็นโอกาสในการเติบโต อย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญด้วยอารมณ์ เนื่องจากวันนี้คุณอาจมีอารมณ์อ่อนไหวเป็นพิเศษ หากมีเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสินใจควรเลื่อนออกไปก่อน หรือปรึกษาผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ดีที่สุด ชาววันอาทิตย์เป็นคนเก่ง และมีความสามารถเสมอครับเพียงแค่บางวันดวงดาว อาจส่งผลให้เราต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกภายในที่ท้าทาย แต่เมื่อผ่านพ้นไปแล้วคุณจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจสำหรับผู้ที่เกิดในวัน จันทร์ ที่ 13 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ ในวันนี้จิตใจของคุณจะค่อนข้างผันผวนและอ่อนไหวเป็นพิเศษนะครับ อาจมีเรื่องที่กระทบกระเทือนความรู้สึก หรือทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ได้ง่ายกว่าปกติ พลังงานที่เข้ามาในวันนี้ ดาวจันทร์ ประจำตัวคุณ อาจโคจรอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลังหรือถูกดาวที่ส่งผลกระทบในด้านอารมณ์ทำให้คุณรู้สึกเปราะบาง และคิดมากกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ได้ง่ายอารมณ์ของคุณอาจจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์เลยครับ บางทีก็รู้สึกแจ่มใสบางทีก็รู้สึกหม่นหมองโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน อิทธิพลจากดาวที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และครอบครัว อาจจะเข้ามามีบทบาททำให้คุณให้ความสำคัญกับเรื่องราวรอบตัว หรือความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดเป็นพิเศษ หากมีเรื่องไม่สบายใจจากคนรอบข้าง ก็จะส่งผลกระทบต่อจิตใจของคุณโดยตรง ความรู้สึกไม่มั่นคงหรือต้องการการปลอบประโลม คุณอาจจะรู้สึกต้องการที่พึ่งทางใจ หรือต้องการความเข้าใจจากคนรอบข้างเป็นพิเศษในวันนี้ เหมือนกำลังมองหาสิ่งที่จะมาโอบกอดความรู้สึกที่เปราะบางของคุณไว้ สิ่งที่ชาววันจันทร์อาจรู้สึกและคิดในวันนี้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี คุณอาจจะรู้สึกสับสนและลังเลใจกับบางเรื่องไม่แน่ใจว่าจะก้าวต่อไปทางไหนหรือตัดสินใจอย่างไรดี ทำให้รู้สึกไร้ทิศทางและไม่มั่นคง ทำไมไม่มีใครเข้าใจฉันเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างอยู่คนเดียว และอยากให้คนรอบข้างเข้ามาทำความเข้าใจความรู้สึกของคุณมากกว่านี้ แต่ก็อาจจะเลือกที่จะเก็บงำไว้ในใจ ฉันต้องการความสบายใจ การปลอบประโลม ลึกๆแล้วคุณกำลังมองหาอะไรบางอย่างที่จะช่วยเยียวยาจิตใจ อาจจะเป็นคำพูดดีๆ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงออกถึงความห่วงใย หรือแค่การได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ความกังวลเกี่ยวกับคนรอบข้าง คุณอาจจะมีความกังวลหรือเป็นห่วงคนในครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคนรักเป็นพิเศษ และนั่นก็ส่งผลให้คุณพลอยไม่สบายใจไปด้วย ความคิดถึงเรื่องราวในอดีต บางครั้งความคิดของคุณอาจจะย้อนไปถึงเรื่องราวเก่าๆทั้งดี และไม่ดีทำให้เกิดความรู้สึกโหยหาหรือเศร้าสร้อยขึ้นมาได้ คำแนะนำสำหรับความในใจ ในวันนี้ ดูแลจิตใจตัวเองเป็นพิเศษ วันนี้เป็นวันที่คุณควรหันมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเองให้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆทำสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่นฟังเพลงเบาๆดูหนังที่ชอบ อย่าเก็บงำความรู้สึกไว้คนเดียว หากมีเรื่องไม่สบายใจลองพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือเพื่อนสนิทการได้ระบายออกมาจะช่วยให้คุณรู้สึกโล่งใจขึ้นเยอะ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เนื่องจากอารมณ์ของคุณค่อนข้างผันผวนการตัดสินใจในวันนี้ อาจไม่ส่งผลดีเท่าที่ควรพยายามเลื่อนเรื่องสำคัญออกไปก่อน หรือปรึกษาผู้ที่อาวุโสกว่า โอบกอดความรู้สึกอ่อนไหวของตัวเอง การรู้สึกอ่อนไหวไม่ใช่เรื่องแย่ มันแสดงให้เห็นถึงความเมตตา และเห็นอกเห็นใจในตัวคุณยอมรับในความรู้สึกเหล่านั้น และเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ ใช้เวลาอยู่กับคนที่รักและไว้ใจ การได้อยู่ใกล้ชิดกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนที่สนิทจะช่วยให้คุณรู้สึกอบอุ่น และปลอดภัยมากขึ้นเหมือนมีที่พักพิงทางใจ ชาววันจันทร์เป็นคนที่มีความเมตตาและอ่อนโยนครับการที่คุณรู้สึกถึงสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้งเป็นจุดแข็งของคุณวันนี้ อาจเป็นวันที่ต้องให้ความสำคัญกับใจตัวเองเป็นพิเศษนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจสำหรับผู้ที่เกิดในวัน อังคาร ที่ 13 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ ในวันนี้จิตใจของคุณอาจจะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแรงขับเคลื่อนและความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างครับ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีความหงุดหงิดหรือความใจร้อนแฝงอยู่ลึกๆด้วยเช่นกัน พลังงานที่เข้ามาในวันนี้ ดาวอังคาร ประจำตัวคุณ อาจโคจรอยู่ในมุมที่กระตุ้นให้เกิดการลงมือทำหรือการเผชิญหน้าทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานล้นเหลืออยากจะพุ่งชนกับปัญหาตรงๆ เพื่อให้เรื่องทุกอย่างจบสิ้นคุณไม่ชอบความอึมครึม หรือการปล่อยให้เรื่องค้างคา อิทธิพลของดาวที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันหรือความขัดแย้ง อาจเข้ามาส่งผลกระทบทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังอยู่ในสนามแข่ง หรือมีอะไรบางอย่างที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง หากมีเรื่องไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการก็จะเกิดความหงุดหงิดง่ายกว่าปกติ ความต้องการความชัดเจนและการจัดการ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีเรื่องบางอย่างที่ยังไม่ถูกสะสางหรือยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยในชีวิตทำให้คุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้าจัดการ และทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางโดยเร็วที่สุด สิ่งที่ชาววันอังคารอาจรู้สึกและคิดในวันนี้ ฉันอยากให้ทุกอย่างจบๆไปเลย คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่ยืดเยื้อหรือปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และอยากจะใช้พลังงานที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อสะสางมันให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว ทำไมถึงไม่เป็นไปตามแผน เมื่อมีเรื่องไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้ หรือมีอุปสรรคที่ไม่คาดคิดคุณจะรู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจกับสิ่งนั้น คุณเป็นคนชอบความตรงไปตรงมา และมีประสิทธิภาพ ฉันพร้อมจะสู้ หากมีเรื่องท้าทายหรือมีใครมาทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ คุณจะมีความพร้อมที่จะปกป้องตัวเอง หรือสิ่งที่คุณเชื่อมั่นอย่างเต็มที่โดยไม่ลังเลที่จะเผชิญหน้า ความต้องการการควบคุม คุณอาจจะรู้สึกว่ากำลังสูญเสียการควบคุมบางสิ่งบางอย่าง และนั่นทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงลึกๆแล้วคุณอยากจะกลับมาเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์อีกครั้ง ความคิดถึงความยุติธรรม คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูงหากคุณรู้สึกว่าตัวเองหรือคนรอบข้างถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมความในใจของคุณจะเต็มไปด้วยความรู้สึกอยากแก้ไข และนำความถูกต้องกลับคืนมา คำแนะนำสำหรับความในใจในวันนี้ แปลงพลังงานเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ แทนที่จะปล่อยให้ความหงุดหงิดหรือความใจร้อนนำพาลองใช้พลังงานอันเปี่ยมล้นของคุณไปกับการแก้ไขปัญหาอย่างมีสติ หรือการทำกิจกรรมที่ต้องใช้แรงกายและพลังงานเช่น ออกกำลังกาย ควบคุมอารมณ์ให้ดี คุณอาจจะมีความใจร้อนเป็นพิเศษในวันนี้ลองหายใจลึกๆก่อนที่จะพูด หรือทำอะไรลงไปเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ลำดับความสำคัญ แม้จะอยากจัดการทุกอย่างให้จบแต่บางครั้งการจัดลำดับความสำคัญของปัญหา และแก้ไปทีละจุดจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกโอเวอร์เวลมและจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรียนรู้ที่จะปล่อยวางบางเรื่อง ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดบางครั้งการยอมรับและปล่อยวางกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็จะช่วยให้จิตใจคุณสงบลงได้มาก หาทางออกที่ยืดหยุ่น แทนที่จะยึดติดกับวิธีการเดิมๆลองมองหาวิธีการใหม่ๆ หรือปรึกษาคนรอบข้าง เพื่อหาทางออกที่ยืดหยุ่นและสร้างสรรค์มากขึ้น ชาววันอังคารเป็นคนที่มีความกล้าหาญและเป็นนักสู้ครับความในใจของคุณที่เต็มไปด้วยพลังเหล่านี้ สามารถนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เสมอขอให้วันนี้คุณได้ใช้พลังงานอย่างถูกทิศทาง และจัดการกับทุกสิ่งได้อย่างราบรื่นนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจ สำหรับผู้ที่เกิดในวัน พุธที่ 13 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ ในวันนี้จิตใจของคุณจะค่อนข้างวุ่นวาย อยู่กับการคิดวิเคราะห์สื่อสารและจัดการข้อมูลต่างๆ ครับ อาจมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะหรือต้องติดต่อประสานงานอยู่ตลอดเวลา แต่ในความวุ่นวายนั้นก็แฝงด้วยความไม่แน่ใจหรือความลังเลอยู่บ้าง พลังงานที่เข้ามาในวันนี้ ดาวพุธ ประจำตัวคุณ อาจโคจรอยู่ในมุมที่ส่งเสริมเรื่องการสื่อสารและการใช้ความคิดทำให้สมองของคุณแล่นเร็วเป็นพิเศษ อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือแก้ปัญหาด้วยการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล คุณจะรู้สึกคันไม้คันมืออยากจัดการเรื่องต่างๆ ให้เรียบร้อย อิทธิพลของดาวที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารและข้อตกลง อาจเข้ามามีบทบาททำให้คุณต้องรับมือกับข้อมูลจำนวนมาก หรือต้องตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา หรือการเจรจาต่อรอง หากมีเรื่องไม่ชัดเจน หรือไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการก็จะรู้สึกไม่สบายใจ ความต้องการความถูกต้องและสมเหตุสมผล คุณเป็นคนชอบความชัดเจนและเหตุผลวันนี้หากมีเรื่องใดที่ดูไม่สมเหตุสมผล หรือมีข้อมูลที่ไม่ตรงไปตรงมา คุณจะรู้สึกขัดใจ และอยากจะตรวจสอบให้แน่ใจ สิ่งที่ชาววันพุธอาจรู้สึกและคิดในวันนี้ ฉันต้องคิดให้รอบคอบที่สุด คุณอาจจะรู้สึกว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสินใจ หรือต้องวางแผนอย่างละเอียดทำให้ต้องใช้ความคิดเยอะเป็นพิเศษ และไม่ต้องการให้เกิดข้อผิดพลาด ทำไมข้อมูลถึงไม่ตรงกัน หากมีเรื่องที่ข้อมูลคลาดเคลื่อน หรือมีการสื่อสารที่ผิดพลาด คุณจะรู้สึกหงุดหงิด และอยากจะแก้ไขให้ถูกต้องทันที คุณไม่ชอบความไม่ชัดเจน ฉันอยากจะพูดคุย อธิบายให้เข้าใจ คุณมีความปรารถนาที่จะสื่อสารความรู้สึกหรือความคิดของตัวเองให้คนอื่นเข้าใจ แต่บางครั้งก็อาจจะลังเลว่าจะพูดออกไปดีไหม หรือกลัวว่าจะสื่อสารได้ไม่ดีพอ ความกังวลเล็กๆ น้อยๆ เรื่องรายละเอียด คุณอาจจะเก็บเอาเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาคิดมากหรือกังวลว่าตัวเองจะพลาดในรายละเอียดปลีกย่อยทำให้จิตใจไม่ค่อยสงบเท่าที่ควร อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือหาความรู้เพิ่มเติม แม้จะวุ่นวายแต่ในใจคุณก็ยังมีความอยากรู้อยากเห็น และอยากจะหาข้อมูลหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คำแนะนำสำหรับความในใจ ในวันนี้ จัดระเบียบความคิด เมื่อสมองคุณกำลังทำงานอย่างหนักลองใช้เวลาจัดระเบียบความคิดด้วยการจดบันทึกสิ่งที่ต้องทำหรือสิ่งที่กังวลออกมาเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นและลดความฟุ้งซ่าน สื่อสารอย่างมีสติ คุณเป็นคนพูดเก่งแต่ในวันนี้ควรระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารเป็นพิเศษ เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจก่อนที่จะพูดหรือส่งสารออกไป อย่าคิดมากกับเรื่องเล็กน้อย บางครั้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุณกังวลอาจจะไม่ได้สำคัญอย่างที่คิดลองผ่อนคลาย และปล่อยวางกับสิ่งที่ไม่จำเป็น หาเวลาพักสมอง การใช้ความคิดเยอะๆอาจทำให้คุณเหนื่อยล้าลองหาเวลาพักผ่อนสมองด้วยการฟังเพลงอ่านหนังสือเบาๆ หรือทำกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากนัก เชื่อมั่นในสัญชาตญาณบ้าง แม้คุณจะชอบใช้เหตุผลและข้อมูลแต่บางครั้งสัญชาตญาณของคุณก็สำคัญลองเปิดใจฟังเสียงจากภายในตัวเองบ้างในบางเรื่อง ชาววันพุธเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณและปรับตัวเก่งครับความในใจของคุณที่เต็มไปด้วยความคิดและการวิเคราะห์นี้จะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้ด้วยดีขอให้วันนี้คุณได้ใช้สติปัญญาอย่างเต็มที่และจัดการกับทุกสิ่งได้อย่างราบรื่นนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจ สำหรับผู้ที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ที่ 13 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ ในวันนี้จิตใจของคุณจะเต็มไปด้วยความต้องการที่จะเติบโตแสวงหาความหมายและแบ่งปันสิ่งดีๆครับคุณอาจจะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่กำลังผลักดันให้คุณออกนอกกรอบเดิมๆเพื่อค้นพบโอกาสใหม่ๆหรือเพื่อทำตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้ พลังงานที่เข้ามาในวันนี้ ดาวพฤหัสบดีประจำตัวคุณอาจโคจรอยู่ในมุมที่กระตุ้นให้เกิดการขยับขยายและการเรียนรู้ทำให้จิตใจคุณไม่หยุดนิ่งคุณอยากจะมองเห็นภาพใหญ่มากขึ้นอยากจะเดินทางอยากจะศึกษาหาความรู้หรืออยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความคิดของคุณจะเปิดกว้างและมองโลกในแง่ดีเป็นพิเศษ อิทธิพลของดาวที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาและความเชื่ออาจเข้ามามีบทบาททำให้คุณกลับมาทบทวนเรื่องราวในชีวิตอย่างลึกซึ้งคุณอาจจะกำลังตั้งคำถามถึงเป้าหมายในชีวิตหรืออยากจะทำสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ความรู้สึกเป็นผู้นำและผู้ให้คำปรึกษาคุณอาจจะรู้สึกว่ามีคนมาขอคำแนะนำหรือต้องเข้าไปช่วยเหลือคนรอบข้างซึ่งทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าและอยากจะแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ที่คุณมี สิ่งที่ชาววันพฤหัสบดีอาจรู้สึกและคิดในวันนี้ ฉันอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับความซ้ำซากจำเจและกำลังคิดถึงแผนการใหญ่ๆที่จะช่วยให้คุณได้พัฒนาตัวเองหรือสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคุณจะใช้เหตุผลและหลักการในการตัดสินใจคุณอาจจะกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างอุดมการณ์และความเป็นจริงเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดฉันจะช่วยคนรอบข้างได้อย่างไรความเมตตาที่มีอยู่เป็นทุนเดิมจะถูกกระตุ้นเป็นพิเศษคุณอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวของเพื่อนครอบครัวหรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือและกำลังหาทางที่จะยื่นมือเข้าไป ความรู้สึกอยากเดินทางหรือออกจากพื้นที่เดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางจริง หรือการเดินทางทางความคิดคุณจะรู้สึกเหมือนอยากจะออกไปเปิดหูเปิดตา และหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อเติมไฟให้กับชีวิต ความคิดถึงเรื่องความเชื่อและศีลธรรม คุณอาจจะกำลังทบทวนถึงหลักการในชีวิตหรือหลักธรรมที่ยึดถือทำให้จิตใจคุณมีความสงบ และรู้สึกมีหลักยึดที่มั่นคง คำแนะนำสำหรับความในใจ ในวันนี้ แปลงความอยากเป็นแผนปฏิบัติ ความคิดที่อยากจะขยับขยายเป็นสิ่งที่ดีลองนำมาวางแผนให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อให้ความฝันของคุณไม่หยุดอยู่แค่ในความคิด เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ วันนี้คุณอาจได้มีโอกาสให้คำปรึกษาคนอื่น แต่ก็อย่าลืมที่จะเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ด้วยเช่นกันการแลกเปลี่ยนจะช่วยให้คุณเติบโต ปล่อยวางความคาดหวังที่สมบูรณ์แบบ คุณอาจจะตั้งมาตรฐานไว้สูงทั้งกับตัวเองและคนอื่นลองผ่อนคลาย และยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบบ้าง เพื่อให้จิตใจของคุณไม่เครียดจนเกินไป หาเวลาให้ตัวเองได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ดูสารคดี หรือฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ การเติมความรู้ใหม่ๆ จะตอบสนองความต้องการภายในของคุณได้ดี ชาววันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีความใฝ่รู้และจิตใจดีครับ ความในใจที่เต็มไปด้วยพลังบวกนี้จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่งดงามขอให้วันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ต้องการและเติมเต็มชีวิตได้อย่างเต็มที่นะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ ในวันนี้จิตใจของคุณจะค่อนข้างผ่อนคลาย และมุ่งเน้นไปที่ความสุขความสัมพันธ์ที่ดีและความสวยงามรอบตัวครับ คุณอาจจะรู้สึกอยากใช้เวลาไปกับสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจ หรือกับคนที่คุณรัก แต่ก็อาจมีความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับความสมดุลในชีวิต พลังงานที่เข้ามาในวันนี้ ดาวศุกร์ประจำตัวคุณ อาจโคจรอยู่ในมุมที่ส่งเสริมเรื่องความรักความสัมพันธ์และความพึงพอใจทำให้คุณรู้สึกอยากอยู่ใกล้ชิดคนที่คุณรักอยากสร้างบรรยากาศที่ดีอยากดูแลเอาใจใส่คนรอบข้าง และก็อยากได้รับการดูแลกลับคืนมาเช่นกันคุณจะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองและคนอื่นเป็นพิเศษ อิทธิพลของดาวที่เกี่ยวข้องกับศิลปะความบันเทิงและความหรูหราอาจเข้ามามีบทบาททำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น อยากจะทำอะไรที่สวยงามมีรสนิยม หรืออยากจะใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขเช่นการแต่งตัวการตกแต่งบ้าน หรือการเดินทางพักผ่อน ความต้องการความกลมกลืนและสมดุล คุณเป็นคนที่ไม่ชอบความขัดแย้งและต้องการให้ทุกอย่างลงตัว และเป็นไปอย่างราบรื่น หากมีอะไรที่รู้สึกไม่สมดุล หรือไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการก็จะเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาได้ สิ่งที่ชาววันศุกร์อาจรู้สึกและคิดในวันนี้ ฉันอยากจะมีความสุขและทำให้คนรอบข้างมีความสุขด้วย นี่คือแก่นหลักในใจคุณ คุณจะมองหาสิ่งที่จะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง และคนที่คุณรักอาจเป็นการวางแผนเที่ยวเล็กๆ น้อยๆ การทำอาหารอร่อยๆ หรือการหาของขวัญให้คนพิเศษ ความสัมพันธ์ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ คุณจะให้ความสำคัญกับสถานะของความสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัวหรือเพื่อนสนิทคุณอาจจะคิดถึงวิธีที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หรือแก้ไขความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ ฉันดูดีพอไหม หรือสิ่งนี้สวยงามพอไหม ความในใจของคุณอาจจะวงเวียนอยู่กับเรื่องของความสวยงามรสนิยม หรือการดูแลตัวเองคุณอาจจะอยากแต่งตัวให้ดูดีเป็นพิเศษ หรืออยากจะตกแต่งพื้นที่รอบตัวให้ดูน่าอยู่ ความกังวลเรื่องการเงินเล็กน้อยเกี่ยวกับความสุข แม้จะอยากใช้จ่ายเพื่อความสุข แต่ก็อาจมีความคิดที่ฉุกคิดขึ้นมาว่ามันคุ้มค่าไหม หรือจะกระทบกับงบประมาณในอนาคตหรือไม่ อยากได้รับการเอาใจใส่และชื่นชม ลึกๆแล้วคุณก็อยากให้คนที่คุณรักหรือคนรอบข้างเห็นคุณค่าในตัวคุณ และมอบความรักความเอาใจใส่กลับมาให้เช่นกัน คำแนะนำสำหรับความในใจ ในวันนี้ ให้ความสำคัญกับความสมดุล แม้จะรักความสุขสบาย แต่ก็อย่าลืมเรื่องความรับผิดชอบ หรือสิ่งที่ต้องทำลองจัดสรรเวลาให้ดี เพื่อให้ทุกอย่างลงตัว และไม่รู้สึกติดค้าง สื่อสารความต้องการอย่างอ่อนโยน หากคุณต้องการความรักความเอาใจใส่ หรืออยากให้คนรอบข้างทำอะไร ให้ก็ลองสื่อสารออกไปอย่างนุ่มนวลและตรงไปตรงมาคนรอบข้างจะได้เข้าใจและตอบสนองได้ถูก ใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อความสุข แทนที่จะใช้จ่ายเยอะลองใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างความสุขเช่นทำ DIY ของตกแต่งบ้าน จัดปาร์ตี้เล็กๆในบ้าน หรือทำอาหารเมนูโปรด ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด การดูแลตัวเองให้ดูดีและรู้สึกดีจากภายในสู่ภายนอกจะช่วยเสริมความมั่นใจ และทำให้คุณรู้สึกมีความสุขตลอดทั้งวัน ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ถูกใจทุกคน บางครั้งการเอาใจคนอื่นมากเกินไปก็ทำให้คุณเหนื่อยลองหาสมดุลในการให้และรับและทำในสิ่งที่คุณมีความสุขจริงๆ ชาววันศุกร์เป็นคนที่มีรสนิยมดี และรักความสงบครับความในใจที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีนี้ จะทำให้คุณเป็นที่รักของคนรอบข้างเสมอขอให้วันนี้ คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเต็มไปด้วยความสุนทรีนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 อาจมีลักษณะดังนี้ ในวันนี้จิตใจของคุณจะค่อนข้างมุ่งเน้นไปที่ความรับผิดชอบการวางแผนระยะยาว และการสร้างความมั่นคงครับ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีภาระบางอย่างที่ต้องจัดการ หรือมีเรื่องที่ต้องใช้ความคิดอย่างหนัก เพื่อวางรากฐานให้แน่นหนา แต่ในความจริงจังนั้นก็อาจมีความกังวลเล็กน้อยแฝงอยู่ พลังงานที่เข้ามาในวันนี้ ดาวเสาร์ประจำตัวคุณ อาจโคจรอยู่ในมุมที่กระตุ้นให้เกิดความจริงจังและความรับผิดชอบทำให้คุณรู้สึกอยากสะสางเรื่องค้างคาหรือวางแผนอนาคตอย่างรอบคอบ คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องการความมีระเบียบและโครงสร้างที่ชัดเจน อิทธิพลของดาวที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมและการจำกัด อาจเข้ามามีบทบาททำให้คุณรู้สึกว่ามีข้อจำกัดบางอย่าง หรือมีอุปสรรคที่ต้องก้าวข้ามความรู้สึกนี้ อาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน หรือต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ ความต้องการความมั่นคงและปลอดภัย ลึกๆแล้วคุณกำลังมองหาสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน หรือความสัมพันธ์คุณอยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน สิ่งที่ชาววันเสาร์อาจรู้สึกและคิดในวันนี้ ฉันต้องทำให้สำเร็จไม่ว่าจะยากแค่ไหน คุณอาจจะรู้สึกว่ามีเป้าหมายบางอย่างที่ต้องไปให้ถึง และมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันสำเร็จแม้จะต้องเจอกับความยากลำบากก็ตาม ฉันควรจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีนะ คุณอาจจะกำลังคิดวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบในเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรือการลงทุนคุณไม่ต้องการความผิดพลาด และต้องการความสมบูรณ์แบบ ความกังวลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอนาคต แม้จะวางแผนเก่งแต่ในใจก็อาจมีความกังวลถึงสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรือความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้คุณต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ฉันต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุด คุณเป็นคนไม่ชอบรบกวนใคร และมักจะพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อนเสมอความในใจของคุณคือการเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ความคิดถึงเรื่องระเบียบวินัยและหน้าที่ คุณจะให้ความสำคัญกับกฎเกณฑ์การตรงต่อเวลา และการทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายหากมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามระเบียบคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย คำแนะนำสำหรับความในใจ ในวันนี้ จัดลำดับความสำคัญของภาระหน้าที่ คุณอาจมีสิ่งที่ต้องจัดการมากมายลองจัดลำดับความสำคัญของแต่ละเรื่อง และทำไปทีละอย่างอย่างมีระบบเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกหนักจนเกินไป ยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้าง แม้จะชอบทำทุกอย่างด้วยตัวเองแต่บางครั้งการเปิดใจขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างก็จะช่วยแบ่งเบาภาระและทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ ผ่อนคลายความเครียด การคิดมากและแบกรับภาระอาจทำให้คุณเครียดสะสมลองหาเวลาผ่อนคลายด้วยการออกกำลังกาย ทำกิจกรรมที่ชอบ หรือพักผ่อนอย่างเต็มที่ มองภาพรวมและปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ แม้จะวางแผนมาอย่างดีแต่บางครั้งชีวิตก็อาจมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นลองเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่น และปรับเปลี่ยนแผนได้ตามสถานการณ์ ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง เมื่อคุณทำอะไรสำเร็จหรือผ่านพ้นช่วงที่ยากลำบากไปได้อย่าลืมที่จะให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ กับตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจและชื่นชมความพยายามของคุณ ชาววันเสาร์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง และมีความอดทนเป็นเลิศครับความในใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนี้ จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตอย่างแน่นอนขอให้วันนี้ คุณได้ใช้ความสามารถในการจัดการทุกสิ่งได้อย่างราบรื่นนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร